ครับ ก็สวัสดีครับ FC สู่ผู้ทุกคนนะครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันนะครับ เป็นวันที่ 9 เดือนสิงหาคม 2566 นะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันพระนะครับ เฮาก็สิมาให้แนวทางหุ้นกันคือเก่าเนาะครับเนาะครับ ช่วงเช้า สิให้แนวทางหุ้นเช้าบ่ายนะครับเนาะ มื้อนี้เนาะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเฮานะครับ เพื่อได้นำแนวทางดีๆ มาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าเนาะ เอา มื้อนี้ก็มาเบิ่งกันนะครับ ได้ตัวใด เอามาติดตามกันนะครับเนาะ ช่วงเช้ามื้อนี้เด้อครับเด้อ เอา ช่วงเช้าเนาะ มื้อนี้เนาะ จะเน้นไปที่ 5 กับ 6 นะครับเนาะ วิ่งรูดได้เลยนะครับนะ 5 6 มื้อนี้ เน้นไปที่ 5 นะครับ จะมี 50 53 54 55 แล้วก็ 57 นะครับเนาะ นี่คือเป็นช่วงเช้านะครับ เอามาเบิ่งช่วงบ่ายกันบัดนี้ ช่วงบ่ายมื้อนี้ก็ได้ 7 กับ 5 นะครับ เอา มื้อนี้รู้สึกว่าสิมี 5 เข้านำเด้อ มื้อนี้เด้อครับ พิจารณาเบิ่งเอา ได้ 7 กับ 5 ก็เน้นไปที่ 7 เนาะ ช่วงบ่ายเนาะ ถ้าผู้ใดอยากได้ 5 ก็เอา 5 ข้างบนลงมาเล่นได้เลยนะครับเด้อ มื้อนี้ 5 มื้อนี้ก็ 7 นะครับ 7 ก็ได้ 70 นะ 70 72 73 74 นะครับ แล้วก็ 76 นะ ตัวสุดท้าย เอา ก็พิจารณาเอาเด้อครับเด้อ คลิปนี้ก็บ่สนับสนุนการเล่นการพนันนะครับ เบิ่งแค่ความบันเทิง หรือเบิ่งเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะ มักกะจัดเด้อครับเด้อ ขัดกะผ่าน เน้นไปทางหุ้นนิเคอิเด้อครับเด้อ นิเคอิ หรือหุ้นใดเฮาก็ลองพิจารณาเบิ่งเอาเนาะครับเนาะ แล้วแต่โชคแต่ดวงเฮา โอเคนะครับเนาะ มื้อนี้ เอา ก็โชคๆ หมานๆ นะครับเด้อ เทิงเช้าเทิงบ่ายเด้อบัดนี้เด้อ เทิงบนเทิงล่างนะครับ ส่วนแนวทางฮานอยก็พุ้นล่ะครับ ช่วงบ่ายๆ คือเก่าเนาะ มื้อนี้เนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ